โอเคครับ ก็อ่ะเดี๋ยวอันนี้จะมาสอนเรื่องของการเซตตัว Touch Keyboard นะครับ เนื่องด้วยว่าตัวนี้พิเศษหน่อยมันเป็น Touch Screen ระบบ Windows เนี่ยนะครับอ่าบางทีถ้าเกิดครั้งแรกยังไม่ได้เซตอะไรเนี่ย เวลาเอานิ้วไปจิ้มตรงช่องที่มันให้ใส่พวกตัวอักษรเนี่ยบางทีคีย์บอร์ดตัว Touch Keyboard มันไม่เด้งขึ้นมานะครับอ่าอันดับแรกก่อน ถ้าเกิดไม่ต้องเซตอะไรเลยเนี่ย มันจะมีไอคอนตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันเป็นตัว Touch Keyboard เนี่ย พอกดแล้วเนี่ยมันจะมีคีย์บอร์ดเด้งขึ้นมาอ่าซึ่งปกติแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปเซตก่อนว่าให้กดแล้วเนี่ยมัน auto ขึ้นมาโดยที่เราไม่ต้องไปกดปุ่มตรงนี้นะครับอ่าก็ไปที่ตัว setting นะครับ รู้สึกว่าจะต้องไปที่ตัว device นะครับ กด device เราไปที่ตัวคำว่า typing นะครับ typing แล้วให้เลื่อนลงมาในส่วนของ touch keyboard นะครับ ให้เราเปิดตรงนี้ไว้นะครับคำว่า show the touch keyboard when not in tablet mode อันนี้หมายความว่าไง หมายความว่าอย่างกรณีเนี้ยเครื่องนี้ผมมีการต่อตัวคีย์บอร์ดไว้กับเครื่องอยู่ทำให้เวลา